บ้านสุดหรูใกล้มขสนามบินขอนแก่น บ้านฟังก์ชันใหม่ครบไม่ต้องต่อเติมเพิ่ม เริ่ม 3.15 ล้านบาท กับเลอ นีโอ ไพร์ม แอร์พอร์ต-มะลิวัลย์วันนี้พาทัวร์ type B มาพร้อมโรงรถส่วนตัว จอดได้ 2 คัน หลังนี้หลังใหญ่มาก 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อม double living room พื้นที่กว้างๆห้องนี้ทำเป็นห้องดูหนังก็ส่วนตัวมากๆเลยนะ ถัดไปจะเป็นโซนกินข้าว มีครัวแยกมาให้อีก ชอบกันไหมคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้ ที่เด็ดอยู่ที่ชั้น 2 เอาใจสายเลี้ยงสัตว์ หรือเป็นโซนซักล้างก็ส่วนตัวมากๆ ซักตากจบตรงนี้เลย ไม่ต้องยกผ้ามาตากหน้าบ้าน มาต่อ master bedroom ทั้งใหญ่ทั้งกว้าง มีห้องน้ำในตัว มีมุมแต่งตัวด้วย เอาอะไรมาไม่ปังน่าอยู่สุดๆ ห้องนอนเล็กอีก 2 ห้อง เธอ เขาตกแต่งได้น่าอยู่มาก สาวกไอรอนแมนคือฟินเลย โคตรเท่ หรือจะตกแต่งเป็นโทนหวานก็เข้า ดูดิมันน่านอนสุดๆ ทั้งหลังขนาดพื้นที่ 40 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร ส่วนกลางดีมากๆ คลับเฮาส์สไตล์บูติกรีสอร์ท บ้านหรูบ้านสวยแบบนี้ก็ต้องมีโปรเด็ดๆแน่นอน เฉพาะงานมหกรรมบ้าน ฟรีของแถมกว่า 14 รายการ ส่วนลดช่วง presale คุ้มสุดๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ หาที่อยู่คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่